หลังจากที่ร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงชีวิตที่เคยคิดจะลาโลก เพราะถูกเพื่อนสนิทที่คบมานานเกือบ สามสิบ ปีโกงจนหมดตัว ซึ่งหลังจากที่ออกรายการแฟนๆต่างส่งกำลังใจให้จำนวนมาก ล่าสุดได้มีโอกาสเจอร็อกกี้มาร่วมงาน Again Thailand International Day of Older Person สองพันยี่สิบสี่ วัยเก๋า ไม่เก่าเลยที่ชั้น เจ็ด True Icon Hall สอง ไอคอนสยามเจ้าตัวก็อัปเดตชีวิตล่าสุดเผยว่าตอนนี้เพื่อนสนิทที่โกงเงินไป สามสิบ ล้านได้หนีไปอยู่อเมริกากำลังรออนุมัติส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน มีผู้เสียหายเกือบ สามสิบ คนรวมมูลค่า แปดสิบ กว่าล้าน ได้กลับมารับเล่นรับเชิญละครในรอบหลายปีจริงๆ ตอนนี้มีละครเปิดแค่ไม่กี่เรื่อง แต่ตัวผมโชคดีที่ผู้จัดยังคิดถึง เราบ้างเหมือนกัน ผมเองก็ได้มีโอกาสได้ไปเล่นรับเชิญในเรื่องต่างๆ ขอบคุณจริงๆ ที่ผู้ผลิตและผู้จัดยังไม่ลืมกัน คิดถึงกันอยู่ ได้โอกาสจากพี่แอนทองประสมได้เล่นเรื่องหนึ่งในร้อย สู้ชีวิตเหมือนกันเพราะภาระหนี้ยังเยอะอยู่ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ไม่ลืมกัน จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นมีสองส่วนหลักๆ คือจากการทำงานและโดนโกงเราเป็นคนระวังตัวมากเวลาทำงานต้องมีเงินฉุกเฉิน แต่ปัญหาคือเราอาจจะเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ส่วนที่สำรองไว้ก็ดันไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขาลำบาก พอวันหนึ่งที่มันเกิดปัญหาสองฝั่งขึ้นมา เลยจัดการมันไม่ได้ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ทุกวันนี้ชีวิตก็เหมือนใช้หนี้แทนคนอื่น ในส่วนธุรกิจขาดทุนไปเกือบสิบล้านตอนนั้นทำงานเกี่ยวกับโปรดักชั่น เบื้องหลังทำหนังทำละครมันก็เลยมีหนี้ตรงส่วนนั้น ส่วนที่ให้คนยืมก็หลายล้านเหมือนกัน พูดแล้วมันจี๊ดใจแต่มันผ่านมาแล้ว ตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทุกอย่างมันกลับ มาเป็นปกติให้ได้พยายามจัดการเงินให้มันเข้าระบบให้หมด แล้วก็โฟกัสเป้าหมายชัดเจนว่าทำงานแล้วก็ต้องส่งจ่าย รวมๆตอนนี้ก็เหลือหนี้ไม่ถึงหลักสิบล้านแล้ว แต่ก็ยังเป็นหลักล้านอยู่ แต่ที่บอกว่าเหนื่อยคือมันเป็นโมเดลที่ต้องใช้คนทำ เพื่อที่จะจัดการหนี้บริษัท เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คล้ายๆพี่วิลลี่แม็กอินทอช พี่เสนาหอย ซึ่งผมก็มีแรงบันดาลใจจากพี่เขาเหมือนกัน ว่าพี่เขายังทำได้เลย ตอนนั้นเราอาจจะเฟลหนักๆ เพราะเราโดนทั้งจากธุรกิจแล้วก็จากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจมากๆที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เลยรู้สึกว่ามันเป๋ไปหมดเลย ใครที่มีปัญหาแบบนี้ให้นึกถึงผมไว้ ว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่มีปัญหาหนักๆ ผมเคยรู้สึกแบบนี้ แล้วก็ดูจากพี่ๆเขาแล้วก็มาให้กำลังใจตัวเองต้องมีสติใจเย็นใจเย็นและแก้ปัญหาไปคนข้างหลังยังคอยเราอยู่ ตอนนี้เราทำอะไรลูกหนี้ไม่ได้ เพราะเขาอยู่ต่างประเทศเขาไปตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ จริงๆหนี้ทั้งหมดมันไม่ใช่ของเราคนเดียวเพราะมันมีหลายส่วนแต่มูลค่าหนี้ทั้งหมดมันประมาณ แปดสิบ กว่าล้าน ซึ่งคนอื่นๆเขาก็ดำเนินการกันไปพอสมควรอยู่ แต่มันมีเรื่องกฎหมายต่างประเทศ เอ็ม โอ ยู ส่งผู้ร้ายข้ามแดนอีก ซึ่งอันนี้มันเกินความสามารถของเรา ก็ได้แต่ปล่อยให้ทางการเขาจัดการ แต่ส่วนตัวผมยังไม่ได้ดำเนินการอะไร เพราะผมเห็นมีคนจัดการอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เจ้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กลับมาได้แล้วต้องการผมอีกยินดีเพราะตอนนี้พูดตรงๆผมไม่มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ผมใช้ สามสิบแปด ชั่วโมงในการทำงานหาเงินดูแลที่บ้านและจัดการเรื่องหนี้สินยอมรับว่าตอนแรกหวังจะได้เงินคืนจากเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศแต่ตอนนี้ไม่หวังแล้วเพราะถ้ามัวแต่หวังอยู่เราจะไม่ยอมเดินไปข้างหน้าเพื่อหาเงินตอนนี้ยังติดต่อเพื่อนคนนั้นไม่ได้รู้แค่ว่าเขาอยู่อเมริกาก็น่าจะสองปีแล้ว เพื่อนเพื่อนผมที่เป็นตำรวจเขาก็บอกว่าดำเนินการไปสุดแล้วแต่ตอนนี้มันเป็นปัญหากฎหมายระหว่างประเทศก็รอว่าเมื่อไหร่ต่างประเทศเขาจะเซ็นอนุมัติกลับมาสักทีความรู้สึกที่เปลี่ยนจากเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้ตอนแรกมีคำว่าทำไมเยอะเลยแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นทำยังไงแทนถ้ามัวแต่ถามว่าทำไมทำไมเราจะไม่ทำอะไรเลยแต่พอเขาคิดใหม่เราจะหาวิธีทันทีว่าจะทำยังไงให้ชีวิตมันมูฟออนและไปต่อได้